เปิดตัวแล้วที่จีน VIVO T1 และ VIVO T1X สมาร์ทโฟน 5G ใช้ชิป SNAPDRAGON 778G และ DIMENSITY 900 ในราคาเริ่มที่ 8,900 บาท ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีน ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G ราคาไม่แรง อย่าง VIVO T1 และ VIVO T1X โดยใช้ชิป SNAPDRAGON 778G และ DIMENSITY 900 ในราคาที่ประมาณ 8,900 บาทครับ เริ่มที่ VIVO T1 มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.67 นิ้ว 2400 x 1080 พิกเซล Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 778G ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ 5G มี Wi-Fi 6 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 44 วัตต์อีกด้วยครับสมาร์ทโฟน VIVO T1 มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 2,199 หยวน หรือประมาณ 11,500 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,399 หยวน หรือประมาณ 12,500 บาท และรุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,599 หยวน หรือประมาณ 13,500 บาทครับ ส่วน VIVO T1X มีหน้าจอแบบ LCD ขนาด 6.58 นิ้ว 2408 คูณ 1080 พิกเซล Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล MediaTek DIMENSITY 900 ให้กล้องหลังคู่ที่มีเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ 5G มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 44 วัตต์ สมาร์ทโฟน VIVO T1X มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 1,699 หยวน หรือประมาณ 8,900 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 128 GB ราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 9,400 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 1,999 หยวน หรือประมาณ 10,400 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ